เนี่ยครับพี่ตัวไฟฉายครับ ปุ่มกดเขาจะมีสองฝั่งครับทำเว้าลงไปนิดหนึ่งครับถ้าแนวเรียบจะไม่โดนครับ ด้านขวาก็มีครับเหมือนเหมือนกันครับทั้งสองด้านครับปุ่มกดใช้ได้สองด้าน ครับ โหมดมีสี่โหมดครับ โหมดแรกก็คือกดกดค้างไว้ครับไฟติดครับ กด ติด แล้วก็ปล่อย ปล่อยก็ดับครับอ่า เหมือนไฟฉายทั่วไปครับ กดติดปล่อยดับครับโหมดที่สองก็คือกดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยไฟจะติดค้างครับ นะครับตรงนี้จะมีไฟสีเขียวครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับ อ่าอันนั้นก็คือไฟสีเขียวนี่จะบอกสถานะแบตเตอรี่ครับว่าสีเขียวคือไฟยังเต็มอยู่ ถ้าขึ้นเป็นสีส้มไฟเหลือประมาณครึ่งหนึ่งถ้าสีแดงคือต่ำกว่าครึ่งครับเกือบหมด ครับ อ่าติดแล้วเรากดอีกทีก็ปิด ปิดครับโหมดที่สามโหมดที่สามก็กดสองครั้งครับ จะเป็นไฟกระพริบครับเนี่ยครับขึ้นมาสีเขียวตรงนี้ครับจะขึ้นมาแป๊บหนึ่งบอกให้เรารู้ครับสถานะแบตเตอรี่ครับ ครับแล้วก็กดอีกทีก็ปิด โหมดที่สี่ครับโหมดที่สี่เราจะกดซ้ายขวาพร้อมกันครับ กดซ้ายขวาพร้อมกัน อ่าจะเป็นไฟที่ติดแบบลีๆนิดเดียวครับ สำหรับส่องหาอะไรในที่มืดที่ไม่ต้องการแสงรบกวนมาก อ่าครับ โหมดที่สี่แล้วก็กดอีกทีก็ปิดครับ เนี่ยครับเช่นเดียวกันซอง ซองที่แถมมาครับผมว่าโอเคครับเป็นซองโพลิเมอร์ครับ ไม่น่าไม่น่าจะเป็นใครเด็ก แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมใช้มานานแล้วปืนก็ไม่เป็นรอยอะไรครับ ก็เสียบ ก็โอเคครับซอง ตรงนี้เพราะว่าปกติผมพกคอนหนึ่งอยู่แล้วผมพกคอนหนึ่งเนี่ย ซอง ผมก็เลยเอาไดไดร้อนมาเป่าครับเป่าตรงนี้ครับ อ่าครับแล้วก็หาอะไรแข็งๆที่มันเข้ารูปกด กดลงไปครับตรง safe ให้มันล็อก safe คัน safe เอาไว้ เพื่อเวลาใช้งานเลยพกเนี่ย safe เราจะได้ไม่ปลดเองครับเนี่ย มือกดไม่ปลดนะครับดันลงจะไม่ลงครับเมื่อปืนอยู่ในซอง ยกเว้นดึงออกมาครับดึงออกมาถึงจะปลดได้นะครับ นะครับเนี่ยครับพอดันเข้าไปมันก็จะขึ้นเอง ครับกด safe ดูในซองมันจะขึ้นลักษณะนี้ครับ กดกดไม่ลงนะครับ ส่วนซองพกนอกซองพกนอกผมใช้ ของพี่กิ๊กครับสั่งพี่กิ๊กมาครับ เนี่ยครับเป็นซองซองแพนเค้กสั่งพี่กิ๊กมา อันนี้ผมใช้กับซองที่ใช้ไฟฉายตัวเดิมผมเป็นไฟฉายฟ็อกทอตของ Sig เองครับมันจะตัวเล็กกว่านิดนึง ผมก็ใช้ได เอาไดร้อยมาเป่าเป่าตรงบริเวณไฟฉายนี่ครับ เป่าให้มัน ให้มันขยายครับ ให้ซองมันนิ่มขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้ ไฟฉายตัวเนี้ยเสียบเข้าไปครับดันเข้าไป ดันเข้าไปแล้วก็เอาผ้ากด นิดนึง ครับให้มันเข้ารูปเข้ารูปตามซองใหม่ครับมันก็ใช้ได้ นะครับ ก็คือใช้ซองไฟฉายตัวเดิมของผมซึ่งมันเล็กกว่ากันหน่อยนึง ครับแล้วก็เอาตัวนี้ใช้ครับแล้วก็ เช่นเดียวกันครับตรงนี้ผมก็ทำล็อกเอาไว้ ครับ กดกันการปลด safe เองครับก็คือจะปลด safe ไม่ได้ครับ มาอยู่ในซองยกเว้นดึงออกมา ถึงจะปลดได้ครับ ครับใส่ลงไปก็เข้า safe เลย คืออันนี้ผมจะใช้งานคอนหนึ่งอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ สำหรับกระบอกนี้ โอเคครับพี่